หลับแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดู แบบขึ้นเหนือล่องใต้ทุกคนก็แบบยังถามหาน้องอะไรเงี้ย อยากเจออยาก ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ที่รัก หนูว่าช่วยกันดูไปอย่างนี้แหละค่ะ ให้เขาใหญ่ขึ้นมา หนูก็ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ สิใหญ่ขึ้นมามันจะเป็นหน้าตาจั่งใดวะ พอได้บ่เหงาเนาะ ขอกำลังใจหน่อยครับ กำลังจะต้องขึ้นฝึกคลินิกที่ยากที่สุด ไม่มีอะไรที่ยาก พูดกับตัวเองเลย ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่ต้องอดทนพยายามหน่อยนะ พี่รอดูอยู่ 25 นี้งานเลื่อนใช่ค่ะ อันตราย โตมาคงน่ารัก เว้ายากก็ถืกตีเท่านั้นล่ะ <laughs> แม่เบอร์เจ้าหน้าที่ ไอ้นี่ไง ศูนย์ใหญ่อะ เขาเซิร์ชดูใน Google ก็ได้ แต่คือ 29 ถึงรองเท้าถึง 29 ก็มีที่บ้านนะคะ หนูซื้อเผื่อไว้ 27 28 อะไรเงี้ย มันใหญ่ไวแป๊บเดียวหนึ่ง ซื้อตรงใส่บ่ได้ดอก เสื้อผ้าก็ 110 120 ตอนเนี้ย 110 เวอร์ชั่นพี่ใหม่นะ แย่จัง
แย่จัง
น้องเวฟขึ้นให้ลงเวที รักษาเสียงค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดี มีอะไรก็ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมชาติธรรมดา เชื่อว่าในโลกนี้ มันไม่ได้มีแค่เราหรอกที่กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ หนูก็มี แต่มันก็ มันสิไป อันนี้ก็บ่ได้ บางอย่างก็เป็นเรื่องของเวลา บางอย่างก็เป็นเรื่องที่แก้ไขยังไม่ได้ ก็ต้องรอถึงจังหวะ ถึงช่วงมัน ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยจะแก้ได้ บางอย่างมันก็ ถ้าแก้ได้ก็แก้เลย จะได้มีเวลา มีความสุขนะคะ